ร้อยไปกันต่อเลยที่ลงไป combo 10ฉิงเข้าไปทุกคนแล้วไหลตานี้ว่าไง combo AKQ และไหลต่อ4ตัว combo J เข้าไปดอกนี้แล้วไหลต่อยังไงโอ้โหเชื่อม A10 ไหลลงมาใหม่ยังไงให้เราเชื่อมขายเขียว12,960 บาทแล้วว่าไงฟรีในฟรีวันมอยหนึ่งตัวเรียบเยียบต่ออีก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 เรียบร้อยเลยครับทุกคนเงินรางวัลก็ตอนนี้แตกแล้วแน่นอน super mega 13,468 บาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชากรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวัสดีมิตรสหายสายปังครับวันนี้เราก็มีเกมไม่เถียงกิเลนกันทุกคนวันนี้เรามาที่ทั้งหมดโอ้โห แค่300 บาทครับทุกคนก่อนนะขยับแบบก่อนเลยตานี้ขออนุญาตอะไรก็ขยับแบบไปก่อนเลยตานี่ขอสัก5 บาททุกคนกดยืนยันเปิดเทอร์โบหมุนเริ่มหมุนได้เลยว่าไงทุกคนหมุนแรกขอสวยๆทุกคนหมุนแรกจะลงมาหมุนแรกหมุน2 combo 10ประกาศเข้าไปทุกคนแล้วไหลลงมาใหม่เชื่อม J 10K เข้าไปไว้4ตัว combo 10เข้าไป187แล้วเหยียบซ้ายลงมาต่อ combo A ฉิง Q และไหลลงมาใหม่อีกนิดนึงเรียบร้อยแล้วครับเงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคนรางวัล mega 246 บาทครับทุกคน ว่ายังไงตอนนี้ทุกคนเราไปลุ้นกันต่อเลยครับยาวๆกันเลยเยียบเยียบลงมาทุกคน combo J J เข้าไปไหลลงมาใหม่เชื่อมยังไงครับถุงเงิน A แล้ว Y 2ตัวไหลลงมาเชื่อม QA QA ถุงเงินและไหลลงมาต่อเชื่อม10คนทุกคนและไหลลงมาใหม่นั่นแหละทุกคน combo ชิงแล้ว Y 2ตัวไหลลงมาเชื่อม JQ เข้าไปโอ้โหนะครับแล้วไหลลงมาอีก3ตัว combo ประกาศเขียว320 บาทไหลต่อ combo K 4 บาทครับทุกคนแล้วเหยียบลงมาใหม่ combo A เข้าไปต่อและไหลลงมาใหม่เชื่อม J เข้าไปทุกคนและเหยียบลงมาต่อโอ้โห combo ถุงเงิน90 บาททุกคนเรียบร้อยเลยเชื่อม Q เข้าไปทุกคนเรียบร้อย combo 10อีกรอบนึงและไหลลงมาเงินรางวัลก้อนโตคนแตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตคน super mega แน่นอน537 บาท เราไปลุ้นกันต่อยาวๆได้แล้วทุกคนว่ายังไงตอนนี้และไปกันต่อไปเลย10 บาทจะลงมาใหม่ไหลลงมาต่อ combo 10เข้าไปทุกคนและไหลลงมาใหม่ยังไงตอนนี้เชื่อมฉิงเข้าไปและไหลลงมาต่อโอ้โห combo 10 Q และไหลลงมาต่ออีกนิดนึง combo JA และไหลลงมาใหม่นั่นแหละทุกคนเรียบร้อยเลยว่ายังไงและเหยียบต่ออีกนิดนึงยังไงครับ combo J และไหลต่อโอ้โหเชื่อม A เข้าไปแล้วทุกคน Y 1ตัวไหลลงมาเชื่อม 10A 10A ถุงเงินถุงเงิน1ตัว combo 10และไหลลงมาเชื่อมฉิงเข้าไปแล้วได้ Y มาอีก3ตัว combo JQ เข้าไปและไหลลงมาใหม่ combo ประกาศเขียวยังไง640 บาทเหยียบลงมาต่อเชื่อม K เข้าไปแล้วทุกคนโอ้โห combo A เข้าไปใหม่และไหลลงมาต่ออีกหนึ่งเชื่อม J เหยียบลงมา combo ประกาศยังไงประกาศมาไหมไม่มาโอ้โห Q มาแทน Q 10เข้าไปไหลต่ออีกนิดหนึ่งเรียบร้อยเลยครับเงินรางวัลก้อนโตแตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้ super mega 1,075 บาท เราไปดูกันต่อยาวๆเลยแล้วเหยียบมา combo โอ้โห combo ฉิงเข้าไปต่อและไหลลงมา combo J และเหยียบลงมาต่อเลยครับทุกคน combo QA ประกาศเขียวและเหยียบซ้ายลงมาเชื่อม10ยังไงครับทุกคนแล้ว Y มาอีก2ตัวเชื่อม AQ และเหยียบซ้ายต่ออีก2ตัว combo J และไหลลงมาใหม่เรียบร้อยครับทุกคน combo A เข้าไปและเหยียบซ้ายลงมานั่นแหละทุกคนเรียบร้อยเลย189ไปดูกันต่อและเหยียบลงมาเชื่อม10เข้าไปดอกนี้แล้วไหลซ้ายลงมาต่อ10 QK Y 2ตัวไหลลงมาเชื่อม K K เข้าไปแล้วไหลลงมาใหม่เชื่อม Q เข้าไปต่อทุกคนแล้วเหยียบซ้ายลงมาใหม่ combo ประกาศเขียวเข้าไป Y 3ตัวไหลลงมาเรียบร้อยแล้วทุกคนอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตต้องแตกไปแล้วแน่นอนรางวัล mega ครับทุกคน403 บาท ไปลุ้นกันต่อไปละ30 บาทเหยียบลงมา combo K เข้าไปทุกคนแล้วไหลลงมาใหม่เชื่อม 10 QJ และไหลซ้ายลงมาต่อนิดนึง combo QA เข้าไปต่อทุกคนแล้วเหยียบลงมานั่นแหละทุกคน combo หม้อไฟเข้าไปยังไงโอ้โหเหมาไปแล้วครึ่งแผงซ้ายเหยียบซ้ายมาต่อ combo AQ เข้าไปแล้วเหยียบซ้ายต่อยังไง combo JQ และไหลลงมาใหม่นั่นแหละทุกคนเรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตก็แตกแล้วแน่นอนจังหวะนี้ก้อนโต super mega ทุกคน 3,118 บาท เราไปดูกันต่อได้แล้วเหยียบลงมาใหม่ไหลมาต่ออีกนิดนึงอีกนิดนึงแล้วเหยียบลงมา combo Q ไปดอกนี้แล้วไหลลงมาต่อโอ้โห combo K Y 3ตัวไหลลงมาโอ้โหผักกาดเขียวผักกาดเขียวถุงเงิน combo AJ เข้าไปแล้วเหยียบซ้ายลงมาต่อนิดนึง combo 10เข้าไปดอกนี้แล้วไหลลงมาใหม่เชื่อม Q เข้าไปต่อ Y 2ตัวไหลลงมา combo K K ชิงผักกาดเขียวเรียบร้อยเชื่อม J เข้าไปต่อรอบนึงแล้วไหลลงมาใหม่โอ้โหนั่นแหละทุกคนเรียบร้อยเลยเงินรางวัลก็โตขึ้นแตกไปเลย910 บาทครับทุกคน ว่ายังไงตอนนี้เราไปลุ้นกันต่อยาวๆไปก่อนคนละเยียบลงมาใส่ลงมาต่อ combo J เข้าไปดอกนี้ทุกคนและไหลลงมาใหม่เชื่อม Q เข้าไปก่อนและไหลลงมาต่ออีกนิดนึงยังไม่มีตัวเชื่อมและเยียบต่ออีกนิดนึงอีกนิดนึง combo K เข้าไปและไหลลงมาใหม่ยังไงครับทุกคน combo เข้าไป Y 4ตัว combo A 10และ Y อีก4ตัว combo ประกาศเขียวและไหลลงมาใหม่ยังไงเชื่อม A A K Q นั่นแหละครับทุกคนเรียบร้อยเลยเหมารวมแล้วทุกคนเงินรางวัลก็โต super mega 7,494 บาท เราไปลุ้นกันต่อได้แล้วทุกคนว่ายังไงตอนนี้ไปลุ้นกันต่อและไปกันต่อเป็นละ40 บาทเหยียบลงมาใหม่ combo J เข้าไปดอกนี้ทุกคนแล้วไหลลงมาใหม่ยังไงครับทุกคนและไหลต่ออีกนิดนึงโอ้โหไม่มีตัวเชื่อมเลยเหยียบต่อเหยียบต่อ combo K K เข้าไปดอกนี้แล้วไหลลงมาโอ้โหเชื่อมถุงเงินและไหลต่อ combo Q Q เข้าไปแล้วไหลลงมาใหม่ combo A เข้าไปไหลต่ออีกนิดนึงเชื่อม10ประกาศ Y 4ตัว combo J J เข้าไป Y ไหม2ตัวโอ้โห เรียบร้อยไปกันต่อแล้วเหยียบลงมาใหม่ combo 10ขิงเข้าไปทุกคนแล้วไหลตานี้ว่าไง combo A K Q และไหลต่อ4ตัว combo J เข้าไปดอกนี้และไหลต่อยังไงโอ้โหเชื่อม A 10ไหลลงมาใหม่ยังไงให้เราเชื่อมปากกาเขียว 12,960 บาทแล้วว่ายังไงฟรีในฟรี one more อีกหนึ่งตัวแรกเหยียบต่ออีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกหน่อยนึงเรียบร้อยเลยครับทุกคนเงินรางวัลก็ตอนนี้แตกแล้วแน่นอน super mega 13,468 บาท โอ้โหทุกคนสำหรับวันนี้ผมเล่นได้เยอะเกินทุนมามากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่าทุกคนบ๊ายบาย